สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ขายบอนสีเนาะเดี๋ยวมาดูบอนสีตู้นี้กันบ้างนะครับ โอ้ไก่ ร้อง <laughs> เดี๋ยวดูบอนสีตู้นี้ไม่ได้เปิดดูนานแล้ว วันนี้ต้อง ไล่เติมน้ำนะครับ ทุกท่านเพราะว่า อากาศเริ่มหนาวเนาะ พอเริ่มหนาวน้ำก็เริ่มแห้งนะครับ โอ้เดี๋ยวเรามาดู ตู้นี้กัน โอ้สวยเนาะ นี่ครับ เดี๋ยว จริงๆแล้วผมว่าอยากจะเปิดขายบอนสีอะ แต่มันกระถางหก เดี๋ยวดูก่อนนะทุกท่านขายกระถางหกนี่แพ็คยากมาก <laughs> โอ้มาดูต้นนี้ก่อนเนาะ หนึ่งเดียวในจักรวาล กระถางหก โอ้นี่ สวยแล้วนะครับเนาะอันนี้ฟอร์มกระถางหกไว้ เผื่อจะได้ขายกับเขานี่เริ่มกัดสีเริ่มโตแล้วนะครับ กระถางหก หนึ่งเดียวในจักรวาล นี่เอาไว้ในนี้ก่อน แล้วก็อันนี้เป็นบอนสีอะไรเนี่ย อันนี้คือ White Track อันนี้คือ White Track นะครับ โอ้โหชื่อภาษาอังกฤษซะด้วย <laughs> ส่วนอันนี้คืออะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้ว แต่มีหน่อแล้วนะ โอ้นี่ไงป้ายเขา อ๋อ Lemon Red นี่ฝรั่งอีกแล้วต้นนี้ <laughs> ช่วงนี้บอนสีตั้งชื่อนี้มีแต่ชื่อฝรั่ง Lemon Red นะครับเนาะมีลูก นี่มีลูกอยู่ตรงนั้นด้วย แล้วก็อันนี้คือพราวตะวันของผม ที่ผมบอกว่ามันได้สองต้นแล้วตอนนั้นแบ่งไปต้นหนึ่ง ต้นนี้สวยเลย พราวตะวันต้นนี้ สวยมากกระถางหกเนาะ ก็ใครอยากได้เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันทักกันอีกที วันนี้ไม่ได้ขายนะครับเนาะวันนี้ก็เดี๋ยวว่าจะไปเที่ยวงานลอยกระทง <laughs> ลอยกระทงที่จังหวัดเชียงรายนะครับ โอ้ดูไผ่สีสุกไผ่สีสุกนี่เดี๋ยว ผมต้องได้รื้อเอามาปลูกใหม่ อันนี้ไง ไผ่สีสุกต้นนี้ที่ผมรื้อปลูกใหม่อ่ะดู ฟอร์มสวยแล้วนะ มีหัวแล้วด้วย ไผ่สีสุกเอาไว้ก่อนดู อันนั้นคือโตเต็มวัยนะ อันนี้คือโตเต็มวัยนะครับ ไผ่สีสุกโตเต็มวัย นี่สวยเลยดูสิ มีเหลืองเข้าด้วยอ่ะเนาะ นี่ครับ แล้วก็อันนี้เป็นลูกไม้ ลูกไม้ของที่สวนเบิดชัยเองนะครับ นี่เดี๋ยวรอก่อน ต้นนี้แววดี แววดีเนาะเอาไว้ก่อนลูกไม้นะครับ ลูกไม้ แล้วก็โอ้นี่ไงนี่ไง อันนี้คือเคยทำคลิปลงไปนะครับนี่ เทพนาคาทุกท่าน นี่คือเทพนาคานะครับ ดูลายแปลกมากเป็นบอนแบบบอนกาบ บอนกาบแล้วก็ลายแปลกนะครับ ก็มีซับประสานด้วย แล้วก็มีศิลาแผง อันนี้เป็นจันทริกานะครับเนาะ คือว่าจะแบ่งอยู่แหละ อันนั้นจำไม่ได้แล้วน่าจะเป็นอะไรสักอย่างเป็นบอนใหม่อ่ะ อันนี้คือบอนใหม่ทุกท่านผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวไปหาชื่อก่อน แล้วก็อันนี้เป็นศิลาแผงสอนนะครับ ตอนแรกว่าจะแบ่งขาย โอ้นี่สวยเลย ว่าจะแบ่งขายแหละกระถาง6แต่วันนี้ยังไม่ได้ขายเนาะเพราะว่า วันนี้จะไปเที่ยว <laughs> ก็เลยเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไม่มีเวลาแพ็ค อันนี้เป็นโอ้อันนี้ก็ลูกไม้เนาะ ลูกไม้ส้มอันนี้เคยแบ่งไปบ้างแล้วนะ แต่เหลืออยู่นี่ต้นหนึ่ง โอ้โหสวยอะ ส้มเหลืองทุกท่านดู โอ้ลูกไม้ส้มเหลืองเนาะเอาไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ก่อน เคยแบ่งไปเยอะเหมือนกันนะเคยแบ่งไปเยอะเหมือนกัน ไม่รู้ว่าท่านไหนได้ไปบ้าง เลี้ยงให้สวยนะทุกท่านดูสวยอันนี้เป็น ออปติมัสเนาะออปติมัส นี่ก็สวย อันนี้เป็นศิลาแผงทุกท่าน ศิลาแผงป้ายเหลือง แปลก อันนี้ก็พันธุ์เดียวกันแหละสองต้นนี้เหมือนกันแต่ ต้นนี้ป้ายไม่เยอะ แต่แผงสวย แผงสวยเนาะนี่ อันนี้แผงสวยนะครับนี่อันนี้เป็น บอนสีตู้นี้นะครับทุกท่านตู้นี้สวยมาก เดี๋ยวไปดูตู้อื่นบ้างเดี๋ยวไปดูตู้อื่นบ้างนะครับ อันนี้เป็นตู้ที่เราอนุบาลไว้เพื่อที่จะเอาไว้ขายนะครับแต่มันดูสิทุกท่านพอเจอหน้าหนาวอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหม ใบต่อไปมันจะเล็กเลยนะครับทุกท่านนี่มันฟอร์มไม่สวยเนาะหน้าหนาว แตงโมนี่ว่าจะผ่านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะจะผ่าแตงโม นี่แตงโมอันนี้สวยเลยแตงโม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าจะจับผ่านะแตงโมนี่ต้องเลี้ยงแบบ เลี้ยงให้มันโตๆนะทุกท่านมันถึงจะสวยแตงโม นี่ดูสิใบมันแบบเนาะมันฟอร์มไม่สวยแล้วดูนี่ทุกท่าน ดูนี่ดูนี่เห็นไหม เนี่ยครับบอนสีหน้าหนาวนี่เจอสภาพแบบนี้เลย นี่ดูสิดูใบล่าสุด กิงิเล็กมาก <laughs> กิงิเลยเล็กเลยนะครับเนาะ ไม่สวยเลยนะครับนี่มันเลยเป็นแบบนี้ดูสิอันนี้คือ ฟอร์มที่รอไว้นี่ไงซับประสาน มีคนถามหามาเยอะนะมีใบเดียวอยู่ แล้วดูเขียวก้านตองต้นนี้ นี่เขียวก้านตอง เนี่ยครับเราต้องฟอร์มไว้ก่อนทุกท่านดูนี่เห็นไหม <laughs> ดูนู่นโอ้ มันไม่สวยบางทีมันก็ยุบมันอะไรไปนะครับมันเลย ไม่ค่อยมีบอนขายเนาะ นี่อันนี้ก็น่าจะเป็นออปติมัสแหละ เดี๋ยวเด็ดใบนี้ทิ้งก่อน นี่น่าจะเป็นออปติมัสนะดู อันนี้ใบใหม่ล่าสุดสวยสองใบแรกไม่สวยเนาะ อันนี้ดูเขียวปีเลยเดี๋ยวต้องได้ทิ้งนะครับ โอ้นี่บอนก็โตไม่ทันขายเลยทุกท่าน <laughs> ดูเถอะ เนาะยังมีน้อยอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูตู้อื่นบ้างนะครับ โอ้อันนี้เป็น อะไรนะเป็นต้นแม่พันธุ์ทุกท่าน เป็นแม่พันธุ์ที่ผมว่า จะทำการ ผ่าหัวเนาะน่าจะหลังหน้าหนาว หลังหน้าหนาวนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเด็ดใบก่อน นี่ หลังหน้าหนาวว่าจะผ่านะดูสภาพแต่ละต้น <laughs> ทองดานาสีนี่ผ่าไปแล้วงอกมาต้นหนึ่งเพิ่งปลูกเดี๋ยวขอเด็ดก่อน เด็ดอันเก่าทิ้งก่อนนะครับดู น้ำแห้งหมดแล้วเดี๋ยวต้องมาไล่เติมน้ำนะครับแล้วดู ทองสยามต้นนี้ โอ้โห ทองสยามสวยงามมาก เดี๋ยวต้องได้ผ่าอีกรอบแล้วก็อันนี้คือ ศิลาแผงสอนเนี่ยต้นเนี้ย หัวใหญ่ละ เดี๋ยวต้องได้ผ่า นี่ก็คือออปติมัสนะครับอันนี้ออปติมัสอันนี้ผ่าไปละดู ยังไม่ฟื้นเนาะ มีกุดลักต้นนู้นโลอันนี้สวยๆนี่คือ จันทิกา จันทิกานะครับหญ้าเต็มเลยเดี๋ยวผมจะต้องทำการ เติมน้ำก่อนนะครับแล้วดูนี่ โอ้สวยงามสวยงาม บับเบิ้ลบีก็มีนะครับเนาะ นี่ครับบอนสีหน้าหนาวนี่ไม่ค่อยสวยเลยทุกท่านดูโทรมมาก <laughs> เดี๋ยวต้องเอาน้ำมาไล่เติมก่อนนะครับเนี่ย ดูเหอะ ช่วงนี้บอนสีไม่ค่อยสวยแถวเชียงรายแต่ถ้าหน้าร้อนนี่โอ้โหกินขาดเลยนะเชียงรายเนี่ยหน้าร้อนหน้าฝนเนี่ยบอนสีสวยมาก ดูบางเกิดเกล้าโอ้มีดอกด้วยนี่มีดอก เดี๋ยวต้องได้มาผสมกับต้นนี้ต้นนี้มีดอกอันนี้ศิลาหุ้มทอง เดี๋ยวมาผสมกับบางเกิดเกล้า ดอกขึ้นพร้อมกันเลยทุกท่าน นี่ มีดอก นี่ก็มีดอกดอกขึ้นพร้อมกันเดี๋ยวต้องเติมน้ำก่อนเนาะเพื่อ รักษาความชื้นของเขานะครับ โอเควันนี้ประมาณนี้นะครับบอนสี <laughs> ไม่มีอะไรมากเนาะเดี๋ยวต้องทำการตัดแต่งกิ่งนะครับแต่ โอ้ทองสยามต้นนี้สวยอะ สวยงามเลยทองสยามต้นนี้เดี๋ยวต้องตัดแต่งกิ่งทำทรงอะไรก่อนนะครับเติมน้ำให้น้องนะครับดู อันนี้ก็สวยนะเนี่ย ต้นเนี้ย นี่ ฟอร์มสวยเชียว โอ้โหสวยเลยสวยเลยต้นนี้ นี่เป็นน่าจะเป็น ไม่ออปติมัสโอ้อันนี้อ๋อไอซีลาแผงสอน <laughs> จำผิด นี่ครับต้นนี้สวยเลยเนาะฟอร์มดีเลยนะครับเนี่ย ดูโอ้เดี๋ยวเติมน้ำให้ก่อนดูน้ำแห้งหมดแล้ว นี่ครับโอเควันนี้ลากันไปก่อนทุกท่านคลิปไม่มีอะไรมากเนาะ <laughs> พาดูบอนสีส้มๆนี่ครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ